ภาคประชาสังคมจังหวัดเชียงใหม่เรียกร้องรัฐบาลแก้ปัญหาฝุ่นควันอย่างจริงจังนะครับหลังจากยืดเยื้อและส่งผลกระทบมามากกว่า สิบห้า ปีครับ กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าสภาลมหายใจเชียงใหม่ออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ปัญหาฝุ่นควันในพื้นที่ภาคเหนือ และเตรียมยื่นข้อเสนอต่อพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่จะเดินทางลงพื้นที่รับฟังการถอดบทเรียนปฏิบัติการแก้ปัญหาฝุ่นควัน เนื่องจากปีนี้เข้าสู่ปีที่ สิบห้า ซึ่งภาคเหนือประสบปัญหาฝุ่นควัน แต่ยังไม่สามารถแก้ไขได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีการประชุมถอดบทเรียนของข้าราชการในสังกัด และประชุมร่วมกับภาคเอกชน เพื่อถอดบทเรียนการแก้ปัญหาไฟป่าฝุ่นควัน มีการนำปัญหาของแต่ละหน่วยงานมาพูดคุยกันนะครับ ก่อนจะวางมาตรการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ